สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาด ที่คิดฮอดคิดถึงเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะครับ บ้า ฝนแรกประจำปีกะลงมา กะฝนนี่ น้ำฝนนี่กะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติได้เนาะ เฮ็ดให้ความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น นำโคกนำป่า ใบไม้ยอดไม้ก็ป่งขึ้น แล้วก็สิ ธรรมดาก็แม่นโคกนาตาป้อนี่ล่ะวะ มีเห็ดก็ได้ คันแม่นเข้าหน้าฝน ฝนแรกมาจั่งซี้เห็ดมันต้องเกิดแหม เรียนเชิญเอฟซีไปเลาะเบิ่งนำกัน ไป หาเทื่อพ้อฮังมดแดง พ้อไข่มดแดง พอได้ไปก้อยสู่กันกินตั๊ว พ้อหยังก็เอาอันนั้นละ หน่อไม้ หน่อมี หน่อเพ็ก หน่อไรหมู่นั่นละ <laughs> ไปครับ เรียนเชิญไปนำกันเดี๋ยวนี้แหละเนาะ
ปาดโธ่ เห็ด โอ้ เห็ดกะไข่ใหญ่ โอ้ย สองดอก โธ่ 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 พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าโป้มือพุ้น ขาพุ้นน่ะ มึง ตัวนี้ ตัวนี้แฮงดอกใหญ่แฮงนะ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ ส่ำจานพุ้นน่ะ ให้ก็ฝาหม้อ ปาดโธ่ โอ้ย มาดีแท้ฮะเนี่ย เห็ดเนี่ย โอ้ ดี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  สิหลายอยู่เด้นี่ เดี๋ยวสิลองหาเบิ่งอีก เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวลองหาเบิ่งอีก มา ฝนตกลงมาในแมงจีนูนก็ออก ปลาก็ถืก เห็ดก็ออกบาดนี่ โอ้ย เทิงเห็ดเทิงผักติ้ว เห็ดจั่งใดมาดอกใหญ่แท้ เห็ดเผิ้งหยังเฮ้อนี่
เผิ้งซาด
เห็ดเผิ้งซาด โอ้ย พ่อ พ่อ อ้าว โอ้ย อยู่ในถุงนี่บ่แม่นน้อยๆ
คันนี้
ได้จักโลบ่หั่น 3 บ่เนาะ อยู่นี่เนาะ 3 โลเนาะ โธ่ ดอกใหญ่ครับ เบิ่งขาเพิ่นน่ะ
คันนี้
เปรียบเทียบ
คันนี้กินแกงมันน่ะลืมโลดเมียหลวง คิดฮอดเมียน้อยปั๊บโลดสิ
โอ้ อีกแล้วเนาะ มันก็เป็นตากินอยู่เด้ซั่นเนาะ ลืมเมียหลวงคิดฮอดเมียน้อย <laughs> นอกจากหน่อไม้ออกแล้ว เห็ด บาดทีนี่ ใกล้ฮอดยามสิบ่ได้นอนแล้วบาดนี้ เสียงเอิ้นกันน่ะ กับเครือเขาหลงหลายๆ <laughs> เพิ่นสิว่าข้อยอยู่ไส เพิ่นสิว่าเด้อ
โอ้ เห็ดก็เกิด เพราะเห็ดเนาะ นี่แหละเนาะครับ ดูหา ดูเห็ด ดูเก็บ ดูได้ แฮงเก็บดูเท่าใดแฮงได้ดู เกิดยามมื้อเช้าเฒ่ายามมื้อแลง เห็ดก็ได้ คันบ่ไปเอามันก็เฒ่าซะ ก็ไปเก็บมาไว้ เฮ็ดกินแกงกิน บ่ว่าแต่เห็ด เห็ดเกิดแล้วปะ เก็บเห็ดแล้ว เลยไปเบิ่งทางหน่อไม้กันนะ เพราะว่าน้ำฝน ฝนแรกนี่ ก็เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ที่เฮ็ดให้หน่อไม้ยอดไม้ป่งนั่นล่ะเนาะครับ เปลี่ยนแปลงทัศนียภาพของต้นไม้นั่นล่ะให้ดีขึ้น <laughs> ก็อุดมสมบูรณ์ ชุ่มฉ่ำเย็นใจนั่นล่ะเนาะครับ คันเบิ่งในไกลๆก็ได้ ซุมต้นไม้เขียวขจีนี่ ไปเบิ่งหน่อไม้ดูล่ะ มันอันนี้บ่ มันทันได้ป่งได้เกิดไป
พอฝนตก นอกจากเห็ดออกแล้ว ก็ยังได้หน่อไม้อีก กำลังออก ส่ำหน่อไม้ธรรมชาติ มันบ่มีน้ำหด <laughs> น้ำบ่มีหด ถ้าแม่นมีน้ำหดอะ คือกินตลอดปี หน้าแล้งก็เฮาหดน้ำเอา ก็ออกหน่อ อึบ อึบ พุ้น เบิ่งติล่ะครับ บ่แม่นหน่อน้อยๆ เด้เนี่ย พุ้น มันออกมาก็เอาไว้บ่เป็นแล้ว กินทันบ่ ขายเท่านั้นแล้ว อึบ เดี๋ยวสิลองชั่งเบิ่ง ได้พอ 5 โลบ่ อึบ
โอ้ หน่อไม้ก็บ่ธรรมดาเนาะ หากินแผนต่ำ <laughs> หาเลาะเบิ่งแผนสูงดูบัดนี้ หาเบิ่งแผนสูงมันสิมีหยังบ่ บ่แม่นนั่น อยู่ปลายๆ ไม้พุ้นติ หาเทื่อมันอยู่ต่ำพอเคิ่งๆ กลางต้นพอได้กิน แผนสูงบัดนี้มันแหย่ไข่มดแดงบัดนี้
<laughs> เอาอีกแล้ว ไข่มดแดง ว้า อันนี้บ่ได้เล่นแอวอีกละ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ตัวพุ้นแหม ห้อยอยู่พุ้น ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ พุ้น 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 แม่มันเกาะไว้อยู่ โอ้ ยังบ่ทัน <laughs> ไข่มดแดงอันนั้นอยู่ เอาไหลลง ไหลลง มันอยู่ต่ำหั้นนะ แบบว่ามันบ่ได้เล่นแอว ถ้าอยู่สูงๆ ก็ยังพอได้เล่นแอว เพราะว่าเราต้องเคาะ เคาะ เคาะให้มันลง ถูเรื่อยๆ อยู่ โอ้โห สมควรเติบอยู่ ฮังเดียวพุ้นนะ ไข่ มีเทิงแม่เป้ง แม่ทัพ แม่เป้งเป็นแม่ทัพของมดแดง ถ้าแม่นเป็นทหารก็คือแม่ทัพ ถ้าเป็นมดแดงก็คือแม่เป้ง <laughs> ได้มาแน่เฮาก็สั่นออก คันซั่นแม่มันคาบไข่หนี เฮาก็สั่นออก สั่นออก โอเค ลองสั่นนำกัน เพื่อบ่ให้แม่มันคาบไข่ โอ้ย มดกัด
ปาดลงไว้ เอาโป่งหม้อลงซะก่อน
เอ้ย ไข่มดแดงพุ้นนะ บ่แม่นน้อยๆ เด้อเนี่ย เคิ่งซ้ำพุ้นนะ แหย่มาบางหัน ก้อยเบิ่งเด้อบาดนี้ บาดนี้ล่ะสิก้อยไข่มดแดง บัดนี้ก็ได้เวลาลงมือบาดนี้ มีก้อยไข่มดแดง ลวกบักบวบ แล้วก็ผักหนอก แจ่ร้อนใน ตำบักถั่ว มากินนำกัน สู่ผู้สู่คน
แซ่บๆ ครับ
แซ่บๆ แกงเห็ด แล้วก็น้ำพริกแจ่วนั่นล่ะ แล้วก็ขั่วแม่เป้ง ขั่วเป้งมดแดง กินข้าว กินข้าวคนเดียว <laughs> มาเด้อ กินนำกันพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทุกท่าน สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ กินนำกันเด้อ เดี๋ยวไข่มดแดงบ่ทันเอามา
ไปหากันแน่ ถ่ายคลิปกินข้าวติ ตำบักแตง ตำบักหุ่ง อุ้ย ผักกาดแม่ซื้อมาเมื่อเช้านี่ถุงนึง
โอ้ ปานขนเฟียงขึ้นฮ้านเลยกิ๊บ
เหลือนางเอกมิวสิก ที่ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ ปะ
กินลูกชิ้นแหงนหน้าขึ้นจนกะงอนตั้งไหล่อยู่ โอ้ กินข้าวมื้อนี้ พ่อใหญ่ศักดิ์เมืองศรีลาวว่าแซ่บกว่าซุมื้อว่าซั่น เพราะว่าแม่นสิกินอยู่ภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารหรูๆ ก็ซ่าง สาวเสิร์ฟงามๆ ก็ซ่างว่าซั่น สู้หัวนาป่าไผ่บ่ได้ว่าซั่น ลาวว่า <laughs> ร้านอาหารหัวนาป่าไผ่ลาว ก็เพราะว่าถึงอาหารสิบ่ครบห้าหมู่ก็ซ่าง ก็มีสาวทางเทศบาลมาเสิร์ฟให้ ลาวก็เลยแซ่บเนาะครับเนาะ <laughs> พุ้นละ เพิ่นว่างเพิ่นก็ออกมากินอาหารป่า กินข้าวป่าติ สาวทางเทศบาล ก็พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ก็ให้เอฟซีพ่อใหญ่หวาดอยู่ดีสำบายร่ำรวยโชคหมานเบิดสู่คู่สู่คนนั่นละ ปราศจากโควิด พ่อใหญ่หวาดก็ขอสวัสดีครับ